106 society สาระดีๆ เพื่อคนเมือง โดยดาวอภิสรา
106 society on Film.
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังโอกาสสุดท้ายนะคะเป็นเพลงเท่ๆจากศิลปินที่มีชื่อว่า The Rome ค่ะวันนี้พวกเขาอยู่กับเราแต่ว่าเดี๋ยวก่อนจะไปพูดคุยกับพวกเขานะคะวันนี้เนี่ยรู้สึกว่า <laughs> คือจะเล่าบรรยากาศในห้องส่งตอนนี้ถ้าเกิดใครดูผ่านเว็บนะก็คือจะมีอาจารย์อูนะคะ มานั่งแล้วก็มีน้องๆ The Rome ที่ร้องเพลงเมื่อสักครู่นี้มานั่งฟังเราเดี๋ยวอาจารย์อูสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวนั่งเฉยๆก่อนนะลูกเอ้ยอย่าเพิ่งหืออือนะลูกนะอาจารย์เดี๋ยวเราจะไปคุยเรื่องหนังอาจารย์เคยดู
จ้ะ
The Adventure ไหม
หนังอะไรครับ
หนังที่เป็นเหมือนกับซูเปอร์ฮีโร่มารวมๆกัน
อ๋อ
วันนี้เดี๋ยวเขาจะพาไปดูนี่อาจารย์ The Adventure 2 เด็กๆจะชอบนะคะเดี๋ยวจะชวนอาจารย์ไปดูด้วยเรื่องนี้
อ๋อใช่ใช่ใช่ อยากไปป่ะครับ
อยากเซ
แต่
เดี๋ยวเคลียร์กัน
โอเค
นะอาจารย์นะคะเดี๋ยวอาจารย์อูจะมาพร้อมกับ The Rome ในตอนนี้ขออนุญาตไปที่คุณตู่ดุจดาวพรหมโมบลค่ะท่านผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดของ Walt Disney Studio Motion Pictures ประเทศไทยนะคะอยู่ในสายกับเราแล้วหรือยังจ้าทีมงานจ๋าอยู่แล้วสวัสดีค่ะคุณตู่ คุณตู่ได้ยินเสียงดาวไหมคะ
ค่ะ ได้ยินเสียงคุณดาวชัดเจนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณมากนะคะวันนี้มาพูดคุยกันนะคะวันนี้เราจะพูดกันถึงภาพยนตร์เรื่อง The Adventure 2 มหาศึกอัลตรอนถล่มโลก
ค่ะ ใช่ค่ะ
ความน่าสนใจของภาค2นี้แล้วมีความต่างกับภาคแรกยังไงคะคุณตู่
ต้องบอกเลยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยจากที่เราประสบความสำเร็จจากภาคแรกมาที่มี
ค่ะ
ฮีโร่แบบ
รวมมิต
แต่ละคนนี้ รวมมิตร
รซูเปอร์ฮีโร่ฮะ
ถูกเป็นรวมดาวสาวสยามอย่างนั้นเลยนะคะแต่อันนี้เป็นรวมพลคนหล่อมาก
ฮะ
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าสมมติว่าถามถึงภาคนี้เนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยในโลกของมาเวลเนี่ยนะคะมันจะมีซูเปอร์ฮีโร่หลายตัวที่มีความเกี่ยวข้องกันไม่ว่าจะดูเรื่องไหนก็เอามาผูกพันกันได้เลยนะคะจากอเวนเจอร์ภาคนี้เนี่ยจริงๆแล้วเราจะมีตัวละครใหม่ๆเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวร้ายแล้วก็ตัวดีถามถึงว่าพอดูภาคนี้จบแล้วเนี่ย ต้องถามว่าความพิเศษของมันเนี่ยอยู่ที่ว่าดูแล้วจะรู้เลยว่าหนังของมาเวลเรื่องถัดไปเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับใคร
อือฮะ
อ๋อถามถึงว่าพอเห็นตัวร้ายแล้วเนี่ยด้วยตัวคอนเซปต์แนวคิดของหนังเรื่องนี้นะคะว่าจากการตัวร้ายเนี่ยจริงๆเนี่ยคือตัวอัลทรอนเนี่ย
ค่ะ
ที่โทนี่สตาร์กับตัวฮัลค์เนี่ยเขาตั้งใจสร้างขึ้นมาให้เป็นคนพิทักษ์โลกเนี่ยแต่ทำไมถึงได้กลายเป็นตัวร้ายไปได้
คือกลายเป็นว่าผู้ร้ายกลายเป็นคนที่น่าจะเป็นคนที่มาพิทักษ์โลกถูกไหมคะ
ใช
กลายเป็นเจ้าตัว่อัลตรอนที่ว่านี้กลายเป็นหุ่นยนต์ที่กะจะมาทำลายล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ประมาณนั้นเรื่องราวเป็นประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะแบบนั้นเลย
เรื่องนี้จะเข้าฉายคือวันพรุ่งนี้30เมษายนใช่ไหมคะคุณตู่
ใช่ จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยนะคะเรามีเนื่องจากว่าเราก็ค่อนข้างได้รับการกระแสตอบรับดีเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนก็บอกอยากดูจังเลยบางประเทศได้ดูแล้วทำไมฉันยังไม่ได้ดู
ค่ะ เด็กชอบมากปิดเทอมด้วย
เราก็เลย เด็กชอบมากจริงๆเราต้องบอกเลยนะคะว่าลูกๆหนูๆหรือว่าผู้ใหญ่เองไปดูเนี่ยถามถึงว่ามันไหมรับรองเต็งกันจนแบบ
ค่ะ
เต็งกันจนหนาวสั่นนอกเหนือจากความหนาวในโรงภาพยนตร์แน่นอน
จิกเบาะเลยใช่ไหมฮะฮะ
เราก็เลยเริ่มเข้าตั้งแต่วันนี้ เริ่มเข้าตั้งแต่วันนี้รอบ 1 ทุ่มเป็นต้นไปค่ะ
ว้าเพราะฉะนั้นวันนี้1ทุ่มนะคะใครอยากจะไปชมก่อนใครนะคะ29เมษายนนะคะเริ่มฉายแล้วทุกโรงภาพยนตร์ไหมคะคุณตู่
ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยตามหลักการเนี่ยนะคะเวลาหนังใหญ่เข้าแบบนี้เนี่ยเราจะมีทุกระบบให้เลือกสรรเลยนะคะ
อือหือ
อยากจะดูแบบไหน3มิติ4 มิติ Atmos เสียงดังลั่นอะไรอย่างเงี้ยมีทุกรูปแบบเลยแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยอยากฝากอีกอย่างหนึ่งว่าปกติเวลาเราดูหนังแล้วเนี่ยซูเปอร์ฮีโร่พวกนี้น่าจะเป็นขวัญใจคนทั่วไปอยู่แล้วนะคะ
3D ฮะ ค่ะ
ถ้าชมไม่ว่าโรงไหนก็ตามเนี่ยมีของแจกเยอะมากอ่ะ
ตายแล้วอยากได้ของแจกหลายคนบอกอยากไปสะสมพวกของที่ระลึกพวก
ใช่
ไอ้แก้วน้ำหรือว่าไอ้กระป๋องป๊อปคอร์นนะคะเพราะฉะนั้นเพียบแน่นอนนอกจากความสนุกหนังแล้วของสะสมสำหรับคนที่ชอบสะสมนะคะ
เพียบ เพียบ ใช่ ค่ะก็ถ้าไปชมเนี่ยมั่นใจเลยนะว่าจะต้องหลงรักซูเปอร์ฮีโร่มากขึ้นอ่ะ
ค่ะ ตายแล้วตัวไหนที่เป็นกระแสแบบคนอยากดูมากที่สุดฮะคุณตู่
จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีที่มาที่ไปไม่เหมือนกัน
ฮะ
เรื่องนี้เนี่ยถ้าสมมติถามนะมี2ฮีโร่เขารักกันเองด้วยอ่ะ
ฮะ
อยากบอกเลยอ่ะอ๋อ
จะบอกอยากจะบอกเป็นแบบ
ไม่บอกนะว่าตัวไหนมีการแอบรักกันอ่ะมีแบบมีฉาก
ต้องไปลุ้นกันเอง
love scene มีฉาก love scene กันด้วยนะไม่น่าเชื่อหนังซูเปอร์ฮีโร่แอคชั่นมีฉาก
คุณพระ
love scene อ่ะ
คุณพระคุณเจ้าตายแล้วต้องไปดูนะฮะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ นอกจากมีฉากซูเปอร์ฮีโร่ love scene กันแล้วมีซูเปอร์ฮีโร่ตีกัน
อือหืออือหือตีกันเองพวกเดียวกันตีกันเอง
คือนอกจากตีกับตัวร้ายไม่พอตีกันเอง
นะคะนี่คืออีกหนึ่งจุดที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของภาค2ที่เราจะต้องไปติดตามชมกันด้วยอย่างที่บอกนะคุณผู้ชมตอนนี้เด็กๆปิดเทอมแล้วเด็กๆชอบมากเรื่องของซูเปอร์ฮีโร่แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยภาพยนตร์ก็ให้อะไรกับเรามากกว่าความสนุกมากกว่าความตื่นเต้นก็คือ
ถูก ใช่
ธีมของมันก็คือธรรมะชนะอธรรมแหละสรุปแล้วสุดท้ายท้ายสุดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถูกต้องเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือถ้าสมมติถามนะหนังมาเวลทุกเรื่องเนี่ยที่เป็นเกี่ยวกับซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะอิงความเป็นคนธรรมดานะคะคือตลกเป็นเจ็บเป็นร้องไห้เป็นถามว่าซูเปอร์ฮีโร่เรื่องนี้เนี่ยสู้แล้วแบบสะบักสะบอมไหมพอสมควร
นะคะ อืม อือหืออือหือ
พอสมควรทีเดียวกว่าจะรอดปลอดภัยกันมาได้นะคะเพราะฉะนั้นรับรองเลยว่าดูแล้วก็จะได้ความบันเทิงครบรสแน่นอน
นะคะก็ขอบคุณคุณตู่สุดท้ายอยากให้คุณตู่ฝากด้วยนะคะสำหรับน้องๆหนูๆหรือว่าคุณผู้ชมที่เป็นแฟนของAvengers ตั้งแต่ภาคแรกนะคะเชิญเลยค่ะ
ได้ค่ะ ก็สำหรับคนที่เป็นแฟนของ Marvel อยู่แล้วเนี่ยนะคะ รับรองเรามีหนังสนุกให้ดูทุกปีแน่นอน
อือหือ
ปกติแล้วเนี่ยเราจะมีรวมมิตร Avenger เนี่ยปีเว้นปี Avenger Age of Ultron เนี่ยเป็นภาคที่2นะคะ ถามว่าสำหรับคนที่ไม่เคยดูภาคแรกจะดูรู้เรื่องไหมรับรองรู้เรื่องแน่นอน
เออนั่นน่ะสิ ฮะ
ดูรู้เรื่องแน่นอน เพราะว่าหลักการของหนังซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยนะคะ คือเขารวมตัวกันเพื่อทำความดีอย่างหนึ่ง
ค่ะ
แน่นอนดูแล้วก็ได้ความมันได้ข้อคิด แล้วก็ได้ของติดไม้ติดมือกลับบ้านไปแน่นอนเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ไม่อยากให้ทุกๆคนพลาดกับ
นี่ไง
The Avengers Age of Ultron ค่ะ
ชอบตรงนี้ละค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับ Marvel Studios ที่มีภาพยนตร์ดีๆนะคะ ให้กับพวกเราได้ชมกันอยู่เป็นประจำอย่างเสมอด้วยนะคะ วันนี้นะ1 ทุ่ม
ขอบคุณค่ะ
รอบแรกนะคะ ไปเริ่มชมกันได้ก่อนใครค่ะ ขอบคุณคุณตู่ดุจดาวนะคะ จากท่านผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดนะคะ
ขอบคุณมากค่ะคุณดาว
ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ และตอนนี้พวกเขาเปิดตัวออกมาได้แล้ว อาจารย์พูดได้เลยค่ะ อาจารย์อูดูแบบ
สวัสดีครับ
ว่านั่งเงียบมากกันเลยนะคะ
จริงๆจริงๆไม่อยากเงียบนะฮะ
อยากพูดแทรกออกมาตลอด
อยากพูดแทรก
ค่ะขอบคุณมาก
แต่ทีนี้ก็ฟังอยู่
นี่ไงอาจารย์เขาก็อยากจะไปดูใช่ไหม
โอ้อยากดูมากเลยครับ
ซูเปอร์ฮีโร่แต่วันนี้พา ต้องบอกว่าหล่อไม่แพ้ซูเปอร์ฮีโร่
หล่อกว่าผมเยอะนะครับ
ใครเซแนะนำเซยังไงเซอาจารย์โอ
วันนี้ก็พาน้องครับ
ค่ะ
น้อง น้องชายวง The Rome
The Rome เมื่อสักครู่ที่เราฟัง
ศิลปิน ใช่แล้วคุณดาวศิลปินหน้าใหม่
เพลง หน้าใหม่แต่เพลงเขานี่แน่นปึ๊กนะเมื่อกี้ฟังแล้วชอบมาก
ใช่ครับ แน่นครับ เล่นเรื่อง performance นี่แจ๋วมาก
อาจารย์ไปรู้จักหรือว่าไปน้องๆเหล่านี้มารวมตัวกันได้ไงอาจารย์อู
คืออย่างนี้ครับคือผมเจอกับน้องชาบูในไลน์
คนไหนคะน้องชาบู
น้องชาบูนี่คือเป็นโปรดิวเซอร์
อ๋อเหรอฮะ
ใช่เขามีผลงานเกี่ยวกับ ทำเพลงแนวล็อก
ชอบมากชอบแนวดนตรี
ผม ผมดูงานแล้วครับโอเคก็
เป็นแฟนเพลงร็อกนะเนี่ยจริงๆ
จริงป่ะ
จริงลูกชายนี่เป็นมือกลองเห็นบอกขาดมือกลองตอนแรกอะ
จริงป่ะ
7 ขวบรับไหมคะ
เอาอินดี้ไหม
ชอบมือกลองแบบร็อกอะแบบ rock star
ต้องร็อกสตาร์นี่ต้องมือกลองคนนี้แล้ว
เดี๋ยวเปิดคลิปให้ดูฝากไว้ในอ้อมใจอาจารย์อูแล้วไปเจอก่อนคุณชาบูในไลน์
โอเค ฝาก ใช่
อาจารย์อูมีไลน์แล้วเหรอคะ
มีครับผมมีไลน์นะหน้าผมเนี่ย
<laughs> นึกว่ายังโทรตู้โทรหยอดเหรียญ
โอ้โหคุณดาว
อาจารย์อูมีไลน์แล้วนะคะไปเจอเขาในไลน์
จ๋า ใช่ฮะ ใช่แล้วฮะ
กำลังทำอะไรแชร์รูปอะไรกันอยู่เหรอคะหรือไงแชร์คลิป
ก็คือ ที่ผมแบบว่าบริษัททูเนี่ย
อือหือ
เขาให้ผมมาหาวง เรื่องแคมปัสของเขา
อืม
ทีนี้ผมก็เลยโพสต์ไปในกลุ่มเพจนักดนตรี
ค่ะ
พอดีก็ไปเจอน้องชาบู
อ่าฮะ
น้องชาบูบอก อ่ะพี่ผมเป็นโปรดิวเซอร์แล้วมีวงศิลปินหน้าใหม่
อ่าฮะ อ่าฮะ
อะไรเงี้ย คุยไปคุยมาผมก็ให้เขาส่ง reference วงมาให้ดู
อืม
เฮ้ยมันน่าจะไปได้
นี่
ทีนี้เราก็เลยอ่ะโอเคเดี๋ยวพี่ช่วย
ปั้น
ปั้นด้านสื่ออย่างเดียว
ก็คืออาจารย์อูทำด้านการประชาสัมพันธ์
ใช่ด้านสื่อ
ด้านสื่อ
ใช่
ทีนี้การ produce เพลงคือน้องชาบูทำเอง
ชาบูทำเองครับ
ทั้งเนื้อร้องทำนองหมดเลย
ใช่ชาบู ทำให้
เก่งมากนะคะคือเพลงที่เปิดตัวคือเพลงที่มีชื่อว่าโอกาสสุดท้าย
ใช่แล้วครับ
ใช่ไหมคะแต่ก่อนอื่นอาจารย์แนะนำก่อนสินั่งกันอยู่เนี่ยหล่อๆทั้งนั้นเนี่ยมีใครยังไงซิ
วันนี้เรามาเป็นพิธีกรกันสองคน
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวแนะนำนักร้องก่อน
ค่ะ
อ่า
ครับสวัสดีครับชื่อทีมนะฮะ
น้องทีม
ครับผมร้องหน่อย
ตาย
หล่อไหม
ถ้าเทียบกับอาจารย์อูหล่อมากนะคะ
อ่า
ต่อมา
เดี๋ยวดูมือกลองดีกว่า
เดี๋ยวจะสู้ลูกฉันได้ไหมมือกลองไหนคนไหนยังไง
อ่ามือกลองลองมือกลอง
ไหนคนไหนคนไหน
ครับสวัสดีครับชื่อนนท์ครับมือกลองวง The Rome ครับผม
อ่า เป็นไง
อยากโดนตีมากบอกเลย
ไง
อยากเป็นกลองมาก
ลองมือกีตาร์ไหมล่ะ
ไหนล่ะสิ
ดูมือกีตาร์สิคุณดาว
สวัสดีครับ
ตายดูหน้าเหมือนเด็กประมาณนักเรียนศึกษาแพทย์นะแต่เป็นมือกีตาร์
ชื่อนัทครับ
ใช่ไหม
หน้าตาเขาแบบแบ๊วแววน่ารักนะคะมือกีตาร์
ถูกไหม ดูนี่ดูมือเบส
มือเบส
มือเบสคนสุดท้าย
ไหนคะ
สวัสดีครับแก๊งครับมือเบส
อ่า
หล่อมาก
แจ๋วไหม
มาก
ทีนี้เราต้องมาถามที่มาเขาดีกว่าครับคุณดาวอ่ะที่มาคือยังไงครับ
ค่ะ
ก็ที่มาของวง The Rome นะครับ
ฮะ
ใช่
ตอนที่เราจะมารวมตัวกันนะครับก็อย่างที่พี่อาจารย์อูได้เกริ่นไปใช่ไหมครับ
ครับผมเกริ่นวันนี้ผมมาเป็นพิธีกร
เรียกพี่ชาบูไป
คือตอนแรกเรารวมตัวกันอยู่แล้วหรือว่าเราต่างคนต่างเล่นยังไงอะ
ต่างคนต่างเล่นครับตอนแรกมีพี่แกงครับแล้วก็ผมแล้วก็นัทครับสามคนครับแล้วก็พี่ชาบูก็ส่งพี่นนท์เข้ามา
อ่าฮะอ่าฮะ เอาที่บอกขาดมือกลอง
ใช่ครับ
ใช่ครับ
นนท์ก็เลยได้โอกาสเข้ามาแจม
ใช่ครับผม
นะคะใครหลอกนนท์มาหรือยังไงคะ
อ๋อพี่ชาบูไม่ได้หลอก
อ๋อ
ครับ
ค่ะ คือมีการออดิชั่นยังไงสมมุติว่านักดนตรีหลายคนบอกมีความฝันอยากเป็นนักดนตรี
คือผมว่าน้องชาบูเขาทำงานเป็น
ฮะ
เขาเรื่องโปรดิวเซอร์เขาถือว่ายังเข้ามาเป็นโปรดิวเซอร์หน้าใหม่นะครับในอนาคตคือสายนี้ก็
อือฮึ มาแรง
มาแรง
ว่าอย่างนี้ฝากเอาไว้โอเคหลังจากที่มารวมตัวกันได้เป็น4คนทำไมต้อง The Rome ใครเป็นคนตั้งชื่อ
ครับ ใช่
The Rome ครับผมฮะ
เพราะว่า
หลายหลายหลายๆอย่างครับที่จะทำให้วงดนตรีมันเป็นวงวงหนึ่งได้แบบที่ดีที่ดีอะฮะ
ฮะ
มันก็ค่อนข้างที่จะยากใช่ไหมครับ The Rome นี่ก็ ไปเอามาจาก มันก็เป็นทหารอะไรกองเล็กๆอะไรกองหนึ่งอะครับทหาร
อืม
ก็เอาระบบของเขามาใช้กับวงดนตรีฮะ
ก็คือเปรียบเทียบ
เปรียบเทียบกัน
กรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียวเช่นเดียวกับวงนี้ไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียว
ใช่ครับ วันเดียวใช่
ใช่ครับ
กี่วันอาจารย์อูกี่เดือนกี่ปี
ผมว่าเป็นปีนะครับ
กว่าที่จะรวมแล้ว forming ออกมาเป็นผลงานแบบนี้ได้
ผมว่าเป็นปีครับ
มีอุปสรรคปัญหาอะไรไหมคะอาจารย์อู
ถามว่ามีอุปสรรคไหมวงนี้เขาสามัคคีกันมากครับ
ใช่ไหมคะ
เป็นผมว่าดูแล้วเขาระบบเขาดีมาก
เขารักกันมาก
รักกันมากครับ
นะคะมีความประทับใจอะไรในการที่เราได้มาเจอกัน ถ้าสามคนนี้รู้จักกันอยู่แล้ว
ครับ
ยกเว้นมือกลองต้องปรับจูนอะไรกันไหมคะ
ไม่ถามว่าต้องปรับจูนเยอะไหมแทบจะไม่ต้องครับเพราะว่าน้องทุกคน
ค่ะ
ทำงานกันด้วยใจ
มืออาชีพ
ความเป็นมืออาชีพด้วยใจด้วย
รัก รักดนตรี ค่ะ
คือทุกคนตอนนี้มันเป็นครอบครัวแล้วครับมันแทบจะไม่ใช่วงดนตรีแล้วครับมันเหมือนเป็นครอบครัวเล่นดนตรีด้วยกัน
ฮะ เพราะเขาบอกว่าการเล่นดนตรีสิ่งสำคัญคือต้องประสานเป็นหนึ่งเดียว
ถูกครับ
ใช่ไหมอาจารย์อู๋คือต่างไม่ต่างคนต่างเล่นแต่ต้องเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะ
ใช่คุณดาว ใช่
ทีนี้เพลงของเรา นักร้องนำเพลงออกแนวสไตล์ไหนยังไงเป็นร็อกแน่นอนแต่ว่าเป็นเราต้องการมีความตั้งใจที่จะเป็นร็อกแบบไหนอะ
ความตั้งใจตอนแรกใช่ไหมครับ
ค่ะ
ที่ตอนแรกตั้งใจก็พี่ชาแล้วก็มีพี่เอกอีกคนนึงฮะเป็นโปรดิวเซอร์เหมือนกันเป็นโปรดิวเซอร์ music director ก็เขาตั้งใจที่จะเอาเพลงเร็วหยิบออกมาเพื่อที่จะบอกแนวชัดเจนความชัดเจน ของแนววงดนตรีวงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ร็อกมัน
ครับ
เนื้อเรื่องที่เราต้องการจะสื่อสารล่ะบางวงเขาก็เป็นร็อกแบบ ความรักอกหักช้ำรักบางวงเป็นร็อกแบบเหมือนออกแนวแบบธรรมะเหมือนกันอยู่ในเนื้อเพลงของเราเป็นประมาณไหนคะ
อ๋อ เป็นพูดถึงเรื่องความรักในด้านลบครับ
ในเป็นด้านลบ
ครับเป็น
ร้องไห้หนักมากอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ฮะ
คือเขาขอโอกาสเนี่ย
<laughs> โอกาสขอ
เขา
ขอ
โอกาส
ขอแค่โอกาส
โอกาส
คือเรื่องของเรื่องเขาอกหักแล้ว
ขอโอกาสอีกสักครั้ง
ใช่เขาอกหักขออีกสักครั้งได้ไหม
ขออะไรคะอีกสักครั้ง
ขอโอกาส
<laughs> มือกีตาร์บ้างดูเป็นคนเรียบร้อยเนาะอาจารย์โอ
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
ชอบกีตาร์ตั้งแต่ตอนไหนอะ
อ๋อเคยเล่นอยู่ที่โรงเรียนอยู่แล้วครับ
ค่ะตั้งแต่เด็ก
ใช่ครับคือโรงเรียนเขามีเป็นชมรมอะครับ
ๆอ่าฮะ
ผมก็เลยแบบ อาจารย์เขาถามว่าอยากเล่นดนตรีไหมผมก็เลยแบบสนใจที่อยากจะเล่นดนตรี แล้วเล่นไปเล่นมาก็แบบเริ่มชอบมันนะครับ
อือหืออือหือแล้วเขาเรียบร้อยจริงๆอาจารย์
เรียบร้อยครับนักเรียนหมอครับ
หมอหรือเปล่าเนี่ย
จริงเหรอคะเป็นนักเรียน
ไม่ใช่
อาจารย์น่ะ ดูเขาไม่น่าสื่อสารกับอาจารย์อู๋รู้เรื่องนะพูดถึงแล้วนะคะมือกลองไปแล้วนักร้องนำไปแล้วมือเบสเบสนี่ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของวงเพราะหลายคนบอกว่ามือเบสส่วนใหญ่จะเป็นแบบ
มือเบส หัวใจครับ ไม่สำคัญ
อยู่ข้างหล
อ่าใช่
ัง ตีมตีมแล้วก็ต้องแต่ว่าหลักของดนตรีคือเบสเพราะมันคือ rhythm
ถูกครับ ใช่แล้ว
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เป็นยังไงคะทำไมเลือกเล่นเบส
ก็ เล่นมาหลายอย่างนะครับ เคยเล่นกีตาร์เป็นนักร้องก็เคย แต่สุดท้ายมาจบที่เบสนะครับ เพราะว่า หลายๆคนเพื่อนๆนะครับบอกว่าแก๊งเล่นเบสเถอะ
เพราะ ว่าวงขาดอยู่ตอนนี้
ขาดอยู่
วงขาดอยู่
ลิเบโลลิเบโล
ส่วนหนึ่งครับ
คือแก๊งอยากร้องนำมาเออเบสดีกว่าไหมวะเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออแก๊งต้องเล่นเบสนะ
แต่ว่าส่วนใหญ่มือเบสจะหล่อและเป็นคนใจเย็นแก๊งเป็นอย่างนั้นไหมคะ
ครับ ตรงกันข้ามเลยครับ
อ้าวตาย นะคะคือเป็นส่วนผสมที่ลงตัวละนะคะความประทับใจอะไรที่เราทำงานชิ้นนี้ออกมาแล้วรู้สึกว่าอยากจะให้คนได้ฟังมันมีทำไมคนต้องฟังเพลงของเรา
สำคัญครับ
ทำไม
ก็ อย่างที่วางไว้ตอนแรกครับก็เป็น ธีมเพลงวางไว้ก็ พี่ชาบูจะตั้งโจทย์มาให้ครับเพลงนี้
ฮะ
จะเน้นสำเนียงเน้นเสียงสูงเน้นการใช้เทคนิคของการร้องที่แบบว่า ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์สูงครับ
คือโชว์ทั้งเสียงร้องโชว์ทั้งดนตรีที่แน่น
ใช่ครับ ใช้ดนตรีด้วย
แน่โชว์สักนิดนึงไหมฮะอาจารย์โอได้ไหมฮะ
ได้ครับ อ่ะ
ลองสักนิดนึงไหมฮะสักท่อนนึง
ร้องทบฟอร์มเลยครับ น้องทีม
ร้องเลยใช่ไหม
ร้องเลยโธ่
ท่อนฮุกแล้วกันฮะ
เอาเลยจ้าน้องทีม
ได้โปรดอย่าจากฉันไปโปรดอย่าทำให้ฉันต้องขาดใจ เพราะว่าตัวฉันคงทนเห็นภาพเธอเดินจากไปไม่ได้
เป็นไงล่ะครับคุณดาว แต่ถ้าอาจารย์อู่ร้องเป็นไงบ้าง
อาจารย์อู่อย่าดีกว่า นะ
<laughs>
คือไม่ได้อยากพูดอะไรมากอาจารย์อู่
อย่า
ดีละอาจารย์อู่เป็น PR ดีมาก
ดีละ ดีแล้วผมอยู่อย่างเงี้ยดีแล้ว
อาจารย์อู่ถามนิดนึงอันนี้ถามคำถามแบบแรงเลยนะหลายคนบอกว่าวงดนตรีสมัยเนี้ย
ครับ ครับ ทำไม
ยังอยู่ได้ปะ วงดนตรีแต่ก่อนขายเทป
ผม
รายได้เล่นคอนเสิร์ตเดี๋ยวนี้คนไปโหลดดูหรืออยู่ได้ไหม
ใช่ครับ ตอนนี้ดาวน์โหลดก็วัดไม่ได้ ศิลปินจะวัดอย่างเดียวคือคอนเสิร์ต
อืม
ที่เดียวเลยรายรับผมกล้าพูด
อืม
นอกนั้นก็ไม่มีแต่คือผมดูวงเนี่ยพื้นฐานเนี่ยผมก่อนที่จะมาคุยกันผมต้องเราคุยว่าเฮ้ย เรื่องหนึ่งการบริหารเงินนี่สำคัญมากนะ
เพราะมีคนบอกว่าเป็นนักดนตรีอาชีพอยู่ไม่ได้มีหลายคนที่เคยเป็นแล้วรู้จักแล้วเขาบอกว่าเลี้ยงชีพไม่ได้
ครับพอเขา
จริงไหมอาจารย์อู
คือเขาบริหารไม่เป็นครับ
อ่า
คือสุดท้ายมันผมถามว่าน้องๆเนี่ยเขาอยู่ในชลบุรีนี่เขาดังมากเลยนะครับ
อืม
เขาก็เล่นดนตรีกลางคืน
อือฮึ
แล้วก็คือง่ายๆว่าโปรดิวเซอร์เขาบริหารเงินการ
manage ดี
manage ดี
ต้องบอกอย่างนี้ว่าที่ถามเพราะว่าอยากจะให้คนช่วยกันสนับสนุนอย่างที่บอกนะคะเพราะไม่งั้นศิลปินเก่งๆไม่มีกำลังใจ
ต้องยอมรับ ครับ คือเดี๋ยวนี้สิเอาง่ายๆว่าอย่างพวกเรานี่คือที่ทุกวันนี้ผมทำเพลงออกมาก็คือทำแบบว่า
ใช่ไหมอาจารย์อู ใจรัก
ใจรัก
ฮะ
คือแบบอย่างพวกพี่ๆนะรุ่นใหญ่ๆมาช่วยกันก็ใจรักแต่ถามว่าให้เอาจริง ไม่มีแล้ว
นี่ไงคุณผู้ฟังนี่คือสิ่งที่สะเทือนใจ
สะเทือนครับ
สำหรับศิลปินนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณรักวงการเพลงโดยเฉพาะเพลงไทยอยากจะให้มีศิลปินหน้าใหม่อยากจะให้มีน้องๆที่มีฝีมือแล้วเขาเดินในเส้นทางนี้ได้ต้องสนับสนุน
ใช่ ต้องสนับสนุน
ของแท้
ครับผม
สนับสนุนพวกเขาให้มีกำลังใจที่จะโชว์ผลงาน
ใช่ครับ
ไม่งั้นนักดนตรีมีพรสวรรค์แต่ต้องไปทำอย่างอื่นกันหมด
เยอะครับเยอะมากใช่
มันน่าเสียดายนะคะสุดท้ายเวลาหมดอาจารย์อูฝากให้น้องๆฝาก
ผมให้น้องๆฝากดีกว่าครับอ่ะน้องทีมฝากเลยครับ
สั้นๆ ทีม
ครับพวกเราวง The Rome นะฮะแล้วก็ผลงานตอนนี้ก็ หาฟังได้ใน YouTube แล้วนะครับแล้วก็แฟนเพจของพวกเรา Facebook The Rome Band นะฮะ www.facebook/theromeband นะฮะแล้วก็เพลงของเราโอกาสสุดท้ายครับจาก The Rome ครับผมดาวน์โหลดที่
*1238243 ครับผม
นะคะช่วยกันสนับสนุนแล้วให้กำลังใจเยาวชนคนเก่ง
ใช่ครับ
ศิลปินหน้าใหม่
ที่ได้เพลง โอกาสสุดท้าย
โอกาสสุดท้าย
โอกาสสุดท้ายแต่นี่คือโอกาสแรกของพวกเขาที่จะแจ้งเกิดในหน้าเวทีหรือว่าเป็นหน้าโลกดนตรีของไทย
ของวง The Rome ใช่ครับ ใช่แล้วครับ
ว่าอย่างนั้นนะคะก็ขอขอบคุณด้วยสำหรับอาจารย์อูพาน้องๆมาให้พวกเราได้รู้จักนะคะคุณผู้ฟังเวลาหมดจริงๆอยากคุยกับอาจารย์อูประมาณสักถึงต่อไปอีกนะคะแต่ว่าอาจจะ
ครับผม ได้ครับ เดี๋ยวนอกเรื่องได้ไหมครับ
นอกรอบนะคะคุณผู้ฟังนะคะแต่วันนี้พวกเราทั้งหมดต้องลาไปก่อนแล้วค่ะพบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะฝากด้วย
โอเคครับ
The Rome โอกาสสุดท้ายนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ พวกเราเดอะ
พวกเรา The Rome สวัสดีแฟนๆวิทยุครอบครัวข่าวนะฮะ ผมทีมร้องนำครับผม
ผมแก๊งเล่นเบสครับ
ครับนนท์ตีกลองครับผม
นัทครับมือกีตาร์ครับ
ฮะ ช่วงนี้ครับผมฝากผลงานของผมด้วยนะฮะของพวกเรา The Rome นะฮะจากอนุรักษ์เรคคอร์ดครับเพลงโอกาสสุดท้ายครับตอนนี้ใน YouTube ก็ได้ มีมา
ปล่อยที่เรียบร้อยแล้ว
ปล่อยไปเรียบร้อยแล้วฮะ ดาวน์โหลดได้ที่
ดอกจัน1238243ครับผมแล้วก็ฝากแฟนเพจด้วยแล้วกันนะครับ www.facebook.com/theromeband ครับผม
ครับผมพวกเรา The Rome ฮะฝากทุกคนด้วยนะครับโอกาสสุดท้ายฮะ ขอบคุณครับ
106 society สาระดีๆเพื่อคนเมือง โดยดาวอภิสรา